ว้าวจ,จะเล่นเดด็ตีมสนุกวัน,วนวานเล่นตี๊ยมของแพทตี่อย่างนี้บ้างเลยใช่ทำไมก๊อฟพวกเราเล่นกันทำไมโจทย์นี้มันดูสำรักจิตใจทั้ง ทำไงดีฉลามฉบับฉันเวืกอนน้ำใหม่ความว่าตาย <laughs> ับฉลามี้ดีกว่าง่ายกว่าเยอะ แค่คลิปก็พอแต่ว่าคลิปก็ยาวไปปนี่่คลิปสลัก็ไม่ได้ยาว

ปลาฉลามโขกขี um ้ไปแหละพอ แค่คีบหรือชาแล้วมันน่าจะรอดเลยคือน่าจะรู้สึกกันเวรกันแะละว่าคลี่แปลก จริงนะถ้าใช้สีขาวกาจะดีกว่าจดทะลจจักใจเหลือคนดีคนเนี่ย้องใช้คำนี้ดีกว่าโอ้เลยอยู่สาม nghe nè cái sloop lap Ăn vẹp thằng pha vẹp 心灵亮的， จากเราผ่านโจทย์ทลงจิตใจมาเหลือกันอยู่สามคนต้องมาดูกันดีกว่าต้องทำยังไงดีว่าแต่เหลือหนึ่งอาทีสิบห้าวิเราพูดกันหนยดีกว่าว่าอะไรคือสิ่งที่ควรทำบ้างไม่ควรทำบ้างในมินิเกมนี้หรือที่เราเรียกกันว่าจะบบิวนั่นแหละอย่างแรกเลยก็คือบวชตามกับริงอันนี้เจอบ่อยมากบวชตามเทสเพื่อให้ตัวอเชนะ ซึ่งมันเป็นพฤติกรรมที่มันไม่ดีเลยนะสําหรับการเกมเนี้ยเพราะว่ามันน่าลำคา้วบางทีอะเกิดเจอพวกเนี้แบบไม่บูดตามความจริงอะไม่ควรตรวจตามความจริงได้แล้วนะคะแล้วสิ่งที่ไม่ควรทําอย่างนก็คือบิวอะไรที่มันแบบทะลึ่งนอกโจทย์อะไรพวกนี้ไม่ควรนะฮะแต่ว่ามันก็มีรีพอร์ตแหะ ก็รีพอร์ตให้มันระวังหน่อยกันนะอย่ารีพอร์ตมั่วเออนี้ก็ไม่ควรทำก็รีพอร์ตมั่วไม่ไอเคล้วจะถูกแบนนะที่อ่านมาไอเคล้วหรืออะไรเนี่ยสักอย่างจะถูกแบนไม่ควรไม่ควรอีกที่ควรทำก็คือคลู้เต็มที่ฮะเกมีเป็นกำลังใจงให้เราทุกคนเลยใครคิดว่าสวยกดไลค์ใครคิดว่าไม่สวยกดไลค์ใครคิดว่าสวยมากกดติดตามกดกระดิ่งด้วยเหมียว เอา,าต่อมาดูไม่ออกอ,ะอ่ะ,อะเขาเขาเูยย่อท้องาน,นเขามาเลย อันนี้สุดฝีมือแล้วใครได้เอาแค่ไหนได้แค่นั้นนะฮะเ,เพราะว่าคิดไม่ออกโจน์นี้เพราะว่าจิตใจมาออกตรงได้เลยเนี่ยจริง เย้นี่ได้เริ่กไปเหรอคิดดิมี Yes finally finally ถือว่าเป็นการหนึ่งตาที่สวยงามกดไลค์กด u ับส r i ร์กดกระดิ่งด้วยบาย